ไปดูอร่อยติดปากกันบ้างครับ อร่อยติดปากในวันนี้ เอาใจคนที่ชอบอะไรแบบแซ่บๆ
อา
พวกยำยงยำยำอะไรเนี่ยรสจัดๆนะฮะแต่ราคาถูก
อุ๊ยชอบมากเลย อา
แล้วก็ไปดูกันหน่อยฮะว่าร้านนี้ครับอยู่ที่ไหนครับ นี่ครับไปที่ร้านคานา ริมถนนเลียบนครอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับมีลูกค้าทุกเพศทุกวัย แวะเวียนมาอุดหนุน บอกว่ายังไม่ขาดสายนะครับ
ค่ะ
เพราะว่านอกจากรสชาติอร่อยแล้ว ราคามันถูกครับคุณผู้ชมน้องเอ๋ย
ยังไงมันเท่าไรกันเชียว
ทุกเมนูมัน 20 บาทนะฮะ
โอ้ถูก
สมัยนี้นะ 20 บาทลองดูเมนูหน่อย มีทั้งโอ้ส้มตำนะฮะขนมจีนข้าวขาหมูกะเพราหมูข้าวคอหมูทอด
ให้เยอะด้วยนะดูดิ
นี่ยำกุ้งสดยำปูม้าอันนี้หมึกวงนี่
เออ นี่ก็ 20เหรอ
ไอ้ยำหมูยอนี่
เออ
ยำไข่แดงนะฮะยำแซลมอนไก่ทอดหมูทอดคางกุ้งทอดโอ้โหอีกสารพัดเมนูเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเมนูยำปูม้าของที่ร้านนี้นะเด็ดมากนะฮะ
อืม
มาแล้วต้องสั่งให้ได้และสั่งทีไม่ต่ำกว่า 5 จาน
ค่ะ
ทานกันจนอิ่มจุกๆไปเลยนะครับถึงแม้ราคาถูกแต่ปริมาณมันก็ไม่น้อยนะฮะก็สมราคานะครับรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
โอ้ให้เยอะนะ
นอกจากเมนูรสชาติที่อร่อยแล้วนะครับบรรยากาศของร้านก็ดีด้วยนะฮะร่มรื่นนะครับเพราะว่าอยู่กลางทุ่งนาปลอดโปร่งโล่งสบาย
ค่ะ
คือเจ้าของร้านบอกแบบนี้นะกำเงินมา100 บาทเนี่ย
อา
อิ่มกลับบ้าน
แน่นอน
100 บาทนี่ก็ได้ 5 เมนูแล้วนะครับเราก็เลยไปสอบถามทางเจ้าของร้านกันหน่อยครับคุณวัจนพรครับบอกว่าเนี่ยเปิดร้านมาได้
ค่ะ
3 ปีแล้วยังขายในราคาเดิมนะฮะแม้ว่าทุกอย่างขึ้นราคา
อืม
วัตถุดิบขึ้นหมดนะฮะแต่ตัวเองยังไม่มีการปรับนะครับเพราะว่าเห็นใจลูกค้านะครับก็มาอุดหนุนตั้งแต่เปิดร้านช่วงแรกๆยอมได้กำไรน้อยหน่อยถือว่าเป็นการช่วยเหลือลูกค้าให้ทานของอร่อยแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
สนใจนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับมื้อเที่ยงแบบนี้อยากกินอะไรแซ่บๆราคาถูกไปเลยครับที่ร้านคานาริมถนนเลียบนครอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาฮะ
โอ้โฮราคาย่อมเยาบรรยากาศชิลๆด้วยนะคะ
ครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ